สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พบกัน เร็วขึ้นนะคะ วันนี้เราก็จะ อ่านมัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นบทสุดท้ายของพระคัมภีร์ ในบทมัทธิวนะคะซึ่งมีแค่ยี่สิบข้อเรามาร่วมกันช่วยกันอ่านแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะแต่ขอเราเริ่มจากการที่เราร้องบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าบทเพลงที่ภาคภาษาไทยบทที่เก้าสิบเก้าก่อนนะคะส่วนภาษาอังกฤษก็ไว้ตบท้ายบทเพลงที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามกันค่ะ มาค่ะ มา ร้องบทเพลงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งมีชื่อว่าการเป็นขึ้นของพระองค์นะคะ ธัญญาได้เปิดให้ทุกคนฟังก่อนหน้านี้หนึ่งสัปดาห์แล้วใช่ไหมคะ วันนี้ก็น่าจะร้องได้ดี ติดตามกันนะคะ ธัญญาขอเปิดเพลงค่ะ ในอุโมงค์ทรงนิทราเยซูผู้ช่วยข้าทรงอารมณ์เบิกฟ้า เยซูเจ้าข้า ทรงเป็นขึ้นมาจากอุโมงค์เฉลิมชัยชนะศัตรูผู้ปองทรงเป็นขึ้นจากความมืดมนชนะท่วมทนเป็นอยู่ครอบครองประสาทสิทธชนปรองดองทรงเป็นขึ้นทรงเป็นขึ้นฮาเลลูยาทรงเป็นขึ้น ค่ะ ขอบคุณนะคะสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าวันนี้ขอ เปิดสมองเปิดจิตเปิดใจเปิดตาของข้าพเจ้าและทุกๆคนด้วยนะคะมาร่วมกันอ่านพระคัมภีร์ ใน มัทธิวบทที่ยี่สิบแปดกันนะคะแต่ก่อนอื่นขอเกริ่น เรื่องราวของมัทธิวบทที่ยี่สิบเจ็ดสักนิดหนึ่งเราจะได้ต่อกันได้ถูกต้องนะคะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตรับสาย ฮัลโหล
ฮัลโหล ยังไม่ออกมาใช่ไหม
ยังอ่านพระคัมภีร์อยู่ไลฟ์อยู่
นั้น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 เธอ standby ที่ที่บ้านไม่ต้องมาวันนี้ เพราะว่าไอเงียกับไอ้นางจะดูให้วันเนี้ย
โอเค โอเค
วันนี้ยังไม่ต้องมา
ขอบคุณพระเจ้าอาเมน
โอเค
โอเคโอเคจ้ะ
standby ไว้ก่อน
ค่ะ
อาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้
จ้า
โอเค
โอเค
thank you.
อาเมน ก็ ขอบคุณพระเจ้านะคะพอดีว่า มีฉุกเฉิน ว่าน้องชายเจ็บป่วยนะคะต้อง พาส่งมาที่ โรงพยาบาลพญาไทสามซึ่งขณะนี้กำลัง เดินทางอยู่บน บนรถนะคะ รถพยาบาลแล้วก็เดี๋ยวไปที่โรงพยาบาลแอดมิดนะคะเพื่อจะรับการผ่าตัดขอทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ขอพระเจ้าทรง เป็นพระหัตถ์ร่วมมือกับ คุณหมอนะคะ รักษาให้น้องชายให้ หายป่วยในครั้งนี้นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณทุกคนทุกคนที่ให้กำลังใจด้วยนะคะ อ่ามาค่ะ ได้เกริ่นถึง มัทธิวบทที่ยี่สิบเจ็ดนะคะความเดิมก็คือ ยูดาห์อิสคาริโอตเนี่ยซึ่งเป็น อัครสาวกคนหนึ่งของพระเยซูนะคะ ก็ได้ <laughs> ก็ได้ เอ่อ เรียกว่ามอบพระองค์ไว้กับ พวก มหาปุโรหิตกายสานะคะแล้วก็ผู้เข้าผู้แก่ต่างๆก็ เห็นดีด้วย ก็โดยการ ให้เงินแก่ยูดาห์นะคะสามสิบแผ่นซึ่งสามสิบแผ่นนี้ธัญญาก็สืบ มาว่านะ ท่านพี่ รุ่งนภาก็เผยมาว่าสามสิบแผ่นก็คือสามสิบเหรียญนั่นเอง ซึ่งใน พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้นะ ว่าปัจจุบัน มีราคา สองร้อยหกสิบสี่จุดหกศูนย์ ดอลลาร์นะคะก็คือมูลค่าของสามสิบแผ่นนั่นเอง ยูดาห์อิสคาริโอตนี้ก็ ขายพระองค์ด้วยราคาเท่านี้ และสุดท้ายก็เห็นว่าพระองค์พระเยซูต้องมาหลั่งโลหิตนะต้องถูกตีถูกถอดเสื้อถูกใส่มงกุฎหนามถูกตบถูกบ้วนน้ำลายใส่โลหิตก็หลั่ง มากมายนะก็เสียใจนะคะแล้วก็เอาเงินไปคืน คืนกับพวกมหาปุโรหิตนะคะแต่ว่าพวกนั้นก็บอกว่า ไม่ใช่ธุระของเราแล้วนะเป็นธุระของเจ้าก็รับเงินไปแล้วนะพอพระเยซูก็เอามาคืนนะเพราะสำนึกผิดนะผิดไปแล้วก็เอามาคืนแต่ไม่มีใครรับคืนนะคะ แล้วก็ทิ้งเงินไว้เสร็จแล้วก็ไป ออกไปข้างนอกแล้วก็ แขวนคอตายนะคะก็เหมือนกับที่พระเยซูบอกไว้ว่าเจ้าไม่น่าที่เกิดมาเลยนะแล้วก็ตัวเองก็สำนึกผิด เออ พอเสร็จแล้วพวกมหาปุโรหิต พวกปุโรหิตคนแก่เฒ่าก็จะทำยังไงได้นะเงินก็รับคืนเข้ากองคลังก็ไม่ได้เพราะว่า ได้ถูกเบิกไปเพราะการนี้แล้วนะก็เลย ใช้วิธีการ สั่งคนให้ไปซื้อที่หนึ่งชื่อทุ่งสองห้องนะเพื่อมาให้ มา ยูดายเนี่ยศพของยูดายได้ถูกฝัง นะคะแล้วก็ ทุกวันนี้เราก็เรียกว่าเป็น นาเดือดนะคะเรียกว่านาเลือดเรียกว่านาเลือดนะคะอยู่ที่ทุ่งสองห้อง แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องมาสืบมาว่าทุ่งสองห้องนี้ปัจจุบันคือที่ไหนนะคะ เอ่อก็ถ้าอยากรู้ความจริงเดี๋ยวไปที่โบสถ์กันนะคะเพื่อให้ผู้ปกครองนะผู้ที่เป็นผู้รู้ ก็ เรียนรู้มากมายก็จะได้เผยความจริงที่โบสถ์กันนะคะ ก็ ติดตามกันติดตามกันไปเรื่อยที่ที่โบสถ์ก็อ่านพระคัมภีร์ตาม ตามหลังเพื่อจะทบทวน ให้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากขอบคุณพระเจ้าที่ทรงนำพา แล้วก็พอหลังจากที่ ฝังศพของยูดาห์เสร็จปุ๊บก็เป็นฉากของพระเยซูนะคะพวกปุโรหิตก็ ในวันสะบาโตก็บอกว่าในวันนั้นจะมีผู้ที่สามารถถูกปล่อย ให้ออกจากที่คุมขังได้หนึ่งคนนะเป็น วันรอดของเขาก็มี คนที่ถูกขังนั้นชื่อว่าบาราบา แล้วก็พระเยซูก็เป็นคนใหม่ คราวนี้ก็เลยสาวเสียงว่าประชาชน ชอบพอใครนะให้ได้รับความรอด ปรากฏว่าทุกคนก็บอกว่าให้ปล่อยบาราบา ไม่ปล่อยพระเยซูนะคะก็พระเยซูก็ พอพบซีโมนก็ ซีโมนก็ช่วยแบกกางเขนให้นะพวกนี้เอาพระองค์ตรึงบนกางเขนแล้วก็ใส่มงกุฎหนามบาดเจ็บมากนะพระเยซูก็ ไม่ไม่ร้องนะแต่กล่าวถึง อาลีอาลีนะคะอาลีอาลีนะต้องเปิดหน่อยเดี๋ยวพูดผิดไป นะทรงบอกว่า อาลีอาลี หาไม่เจอค่ะ นะก็เป็นคำแปลว่า เอ่อ ทำไม พระองค์ทรงปล่อยให้ นะพระเจ้าทำไมถึงปล่อยให้พระองค์ เป็นเช่นนี้นะคะ อืม ก็ ทุกคนลองแสวงหานะคะอ่านทบทวนกัน ว่าพระองค์ได้ ร้องขอ ต่อพระเจ้า อาลีอาลี ทาง พวกปุโรหิตก็บอกว่าเป็นอาริยานะคะ ออพอมาถึงในส่วนที่ บาราบาได้ปล่อยตัวไปแล้วก็มีนักโทษอีกสองคน ที่ เอ่อมาเป็นเพื่อนพระองค์นะหมายถึงว่า ถูกตรึงบนกางเขนร่วมกับพระองค์ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา นะ พวกปุโรหิตเหล่านั้นก็นำตัวพระเยซูมา ถวายต่อ เจ้าเมืองปีลาตนะเจ้าเมืองปีลาตก็สั่งให้ คนร้ายสองคนนั้นที่เคยจองจำไว้ มาเป็นเพื่อนพระองค์นะถูกตรึงเป็นเพื่อนพระองค์อยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นชื่ออะไรนะคะในพระคัมภีร์ในมัทธิวนี้แต่เดี๋ยวก็จะถูกเปิดเผยในบทอื่นๆนะคะ เมื่อพระเยซูถูกถูกตรึงนะก็ พระเยซูก็ ถูกได้รับ น้ำองุ่นที่เปรี้ยวๆพระองค์ก็ไม่รับประทานนะคะแล้วก็ ทรง สิ้นพระชนม์นะทรงสิ้นพระชนม์ของพระองค์เอง แล้วก็หลังจากนั้นในโบสถ์ม่านก็ถูก ขาดเป็นสองเสี้ยวนะจากบนลงล่างเลยก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าอัศจรรย์นะคะศิลาก็แตกออกแล้วก็อุโมงค์ฝังศพ ต่างๆก็เปิดออกนะแผ่นดินก็ไหว นะโอเคเสร็จปุ๊บพอถึงค่ำคืน พวก ประชาชนก็มาบอกว่า เอ่อท่านเจ้าเมืองท่านเจ้าเมือง บุคคลผู้นี้ก็คือกล่าวถึงพระเยซูนะคะว่าเขากล่าวไว้ว่าวันที่สามเขาจะฟื้น นะ เราควรจะ ทำให้อุโมงค์เนี่ย ปิดตาย ปิดหนาแน่นเพื่อให้ เขาคำพูดของเขาไม่เป็นจริงนะอาจจะเป็นเพราะสาวกมาช่วยไปดังนั้นเราก็ควรที่จะ ปิด อุโมงค์ให้แน่นหนา นะ พวกเจ้าเมืองปิลาตก็เลยเชื่อฟังแล้วก็ สั่งให้คนเนี่ยไปปิดปากถ้ำอุโมงค์แล้วก็สลักหิน นะอย่างหนาแน่นเลย อ่ายัง อย่างไรก็ตามนะคะเพราะว่าเราได้อ่านมาเรื่อยๆแล้วทุกอย่างที่พระเยซูพูดเป็นจริงหมด นะคะเป็นจริงหมดแล้วก็มีถึงตอนที่ โยเซฟซึ่งเป็นศิษย์ของพระเยซู นะขอ ศพของพระเยซูจากปิลาตเพื่อจะ ห่อหุ้มนะห่อหุ้มเหมือนมัมมี่เลยนะห่อหุ้มทั่วทั่วตัวตัวด้วยผ้าป่านที่สะอาดนะคะแล้วก็นำพระองค์ไปประดิษฐานหรือไปนอน ที่ อุโมงค์ที่โบสถ์นะคะที่ที่อุโมงค์นะคะที่ที่อุโมงค์ นะที่อุโมงค์ที่ได้เจาะไว้ แล้วก็ พวกของปิลาตก็ พวกทหารของปิลาตก็มา ปิดอุโมงค์ด้วยศิลา แน่นทึบเพื่อไม่ให้พวกสาวกมาช่วยพระเยซูไป แล้วก็มาอ้างว่าพระเยซู เอ่อกล่าวถูกต้องว่าสามวันจะเป็นขึ้นมานะเพื่อไม่ให้อันนี้เป็นจริงนะพวกนี้ก็กันไว้ก่อนอย่างไรก็ตามก็มาถึง มัทธิวบทสุดท้ายนะคะบทที่ยี่สิบแปดเรามาร่วมกันอ่านแสวงหาความจริงนะคะ ในสมัยนั้นแล้วก็จะเป็นจริงใน สมัยนี้และต่อๆไปนะคะพระคัมภีร์เล่มนี้สุดยอดค่ะ เรามาอ่านเรื่องราวกัน แบบสนุกสนานเพื่อเราจะได้ติดตามกันนะคะ อ่ามาที่ ข้อหนึ่งในพระคัมภีร์มัทธิวยี่สิบแปดอ่านกันค่ะ ภายหลังวันสะบาโตเวลาใกล้รุ่งเช้าวันต้นสัปดาห์ มาเรียมัคคดารากับมาเรียอีกคนหนึ่ง นั้นมาดู อุโมงค์นะคราวนี้มีสองมาเรียเราอาจจะสับสนนะคะถ้าใคร อ่านเรื่องราวแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆก็สามารถที่จะ เคลียร์นะว่ามาเรียมัคคดาราคือใครนะแล้วก็มาเรียอีกคนหนึ่งคือใคร มาเรีย คนคนหลังเนี่ยคือมาเรียมารดาของพระเยซูนั่นเองนะคะซึ่งพระเยซูก็มีน้องอีกหลายคน นะ อ่านี่แน่เกิดแผ่นดินไหวใหญ่ยิ่งนัก เพราะมีทูตของพระเจ้าองค์หนึ่งได้ลงมาจากสวรรค์ กลิ้งหินนั้นออกจากปากอุโมงค์เห็นไหมคะ ว่าทูตสวรรค์มากลิ้ง กลิ้งหินจากอุโมงค์ออกไป นะคะแล้วก็นั่งอยู่บนหินนั้นเกิดการอัศจรรย์เลยนะคะ สันฐานของทูตนั้นเหมือนฟ้าแลบเสื้อก็ขาวเหมือน หิมะคนที่เฝ้าอยู่นั้นกลัวทูตองค์นั้นจนตัวสั่น และเป็นเหมือนคนตาย ทูตสวรรค์นั้น จึงกล่าวแก่หญิงเหล่านั้นว่า อย่ากลัวเลย เรารู้แล้วว่าพวกท่านทั้งหลายมาหาพระเยซูซึ่งถูกตรึงไว้ที่กางเขนสวัสดีค่ะ ชานิภวันแอด อรุณนิชา และคนอื่นๆนะคะขอบคุณที่ watching นะคะเรามาอ่านพระคัมภีร์กันนะคะตอนนี้ถึง ข้อหกในมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดแล้วค่ะนะคะ พระองค์หาได้ประทับอยู่ที่นี่ไม่ นะ ทรงเป็นขึ้นมาแล้วตามซึ่งพระองค์ได้ตรัสไว้นั้น มาดูที่ซึ่งพระองค์ได้ทรงนอนอยู่นั้น แล้วจงรีบไปบอกพวกสาวกของพระองค์เถิด พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว นี่แน่พระองค์เสด็จไปยังมณฑลคาลิไลก่อน ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย จะได้เห็นพระองค์ที่นั่น นี่แหละ เราก็จะบอกท่านแล้วหญิงเหล่านั้นก็ไปจากอุโมงค์โดยเร็ว หญิงเหล่านั้นก็จะมี มาเรียมัคคดาราและก็มาเรีย มารดาของพระเยซูนะคะที่ ดู จิตใจยังคงเป็นห่วงของพระเยซู พระพระเยซูตลอดเวลาแล้วก็ รอที่พระองค์จะ ฟื้นขึ้นมาจาก ในวันที่สามนะคะจากอุโมงค์นั้น หญิงเหล่านั้นก็เป็นก็ไปจากอุโมงค์โดยเร็วทั้งกลัวทั้งยินดีเป็นมาก เห็นไหมคะพระเยซูเป็นขึ้นปุ๊บ ใจก็กลัวเอ๊ะฟื้นจริงเหรออ่าแต่ต้องเป็นจริงนะคะเป็นจริงแล้วแล้วก็ยินดี เป็นอันมากเลยปิติยินดีที่พระเยซูฟื้นขึ้นมาจากความตายนั้น รีบวิ่งไปบอกพวกสาวกของพระองค์พระเยซูได้เสด็จมาพบกับเขาและตรัสว่าจงจำเริญเถิดหญิงเหล่านี้ก็มากอดพระบาทนมัสการพระองค์พระเยซูจึงตรัสแก่เขาว่าอย่ากลัวเลยจงไปบอกพวกพี่น้องของเราให้ไปยัง เมืองคาลิลายจะได้พบกับเราที่นั่น เมืองหญิงเหล่าเมื่อหญิงเหล่านั้น กำลังไป มีทหารบางคนในพวกที่เฝ้าอุโมงค์นั้นเข้าไปในเมืองเล่าเหตุการณ์ทั้งปวงซึ่งบังเกิดขึ้นนั้นให้พวกปุโรหิตใหญ่ฟัง พวกปุโรหิตใหญ่ก็ประชุมปรึกษา กันกับผู้เฒ่าแล้วแจกเงินเป็นมากให้แก่พวกทหาร สั่งว่า พวกเจ้าจงพูดว่า พวกสาวกของเขามาลักเอาศพไป ในเวลากลางคืนเมื่อเรานอนหลับอยู่เนี่ยเห็นไหมมีเล่ห์เหลี่ยมนะทั้งๆที่พระเยซูเนี่ยฟื้นคืนชีพฟื้นคืนพระชน ตามคำ ตามสัญญาที่พระองค์ตรัสไว้นะคะตามคำบอกที่พระองค์ตรัสไว้ แต่พวกนี้กลัวความผิดจากปิลาตนะคะก็เลย กล่าวอ้างว่า ให้ทุกคนบอกว่า สาวกนั้นไปลักศพของพระองค์ ไปเสียนะคะ ในเวลากลางคืนเมื่อตอนหลับอยู่ ถ้าความนี้ทราบถึงหูเจ้าเมืองปิลาตนะ เราจะพูดแก่ พูดแก้ไขต่อท่านให้พวกเจ้าพ้นโทษ ครั้นพวกทหารได้รับเงินแล้ว จึงทำตามคำสั่ง และความนี้ก็ลือไปในท่ามกลางของยูดาย จนถึงทุกวันนี้นะท่ามกลางพวกยูดาย ไม่ใช่ยูดายอิสคาริโอตแล้วนะคะท่ามกลางพวกยูดายจนทุกวันนี้ แต่ สาวกสิบเอ็ดคนนั้นนะตอนนี้เหลือสิบเอ็ดแล้วเพราะว่ายูดายอิสคาริโอตเนี่ย แขวนคอตายเสียชีวิตไปแล้วนะคะก็เลยเหลือสาวกแค่สิบเอ็ดคนตอนแรกมีสิบสองคนนะคะโหลหนึ่งพอดีนะ แต่สาวกสิบเอ็ดคนนั้นก็ได้ไปยังคาลิลายไปยังเมืองคาลิลายถึงภูเขาที่พระเยซูได้ทรงกำหนดไว้นะพระเยซูสั่งให้มาเรียมัคคดาลาไปบอกสาวกว่าไปเจอกันที่คาลิลายนะนะพระเยซูก็ล่วง เดินหน้าเดินหน้าไปก่อนนะคะ พระองค์คงไม่เดินแบบพวกเราเนาะ <laughs> น่าจะลอยไปนะคะก็จะถึงไวกว่า มาเรียก็มาบอก สาวกเหล่านั้นให้ไปพบพระเยซู ที่ภูเขาที่เมืองคาลิลายตามที่กำหนดไว้และเมื่อเห็นพระองค์จึงกราบลงนมัสการแต่บางคนก็ยังสงสัยอยู่พระเยซูเจ้าจึงเสด็จมาใกล้ๆแล้วตรัสแก่เขาว่า ฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดี ทรงมอบไว้แก่เราแล้วทรงพระเจ้า พระบิดาได้ทรงมอบไว้แก่พระเยซูแล้วนะคะเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกประเทศให้เป็นสาวก ให้รับบัพติศมาในนามแห่งพระบิดาและพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัด ซึ่งเราได้สั่งพวกท่านไว้ นี่แหละ เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปเป็นนิจ กว่าจะสิ้นโลกโอ้เห็นไหมคะพระเยซู ทรง ทรงสิ้นพระชนม์เหมือนกับนอนหลับอยู่แล้ววันที่สามก็ฟื้นขึ้นมาคืนชีพแล้วก็พบกับสาวกที่เมืองคาลิลายแล้วก็สั่งให้สาวกเนี้ยเปิดเผยประกาศไปทั่วให้เป็นสาวกอีกทีหนึ่งเพื่อ พระคุณของพระองค์ จะยังคงอยู่กับเรานะคะวันนี้วันหน้าวันไหนพระองค์ยังคงเป็นอยู่กับเราพระองค์อยู่ที่ไหน เรา แสวงหากันนะคะ รอจนกว่าวันนั้นพระองค์เสด็จกลับมาหาเรา เราคงจะตามพระเยซู พระองค์ไม่พบนะก็มีแต่รอจนกว่าวันนั้นพระองค์จะเปิดเผยเสด็จกลับมาแล้วก็บอกเราว่าไม่ต้องกลัวนะคะพระองค์จะ รับเราไป ให้ได้รับความรอด ไปที่แผ่นดินสวรรค์ ด้วยกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ เป็นแบบพวกฟาริสีฟาริสาย นะก็จะ ไม่ได้ ขึ้นสวรรค์นะคะก็จะลง บึงไฟขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน มีการต่อสู้กันในบึงไฟนะคะเพื่อจะได้ตัวเองแข่งแย่งกันเพื่อรับความรอดจากบึงไฟขึ้นมาเนี่ยก็คงยากแล้วก็จะไม่ทันนะคะเพราะฉะนั้นพยายามที่จะเป็น เบื้องปลายกลับไปเป็นเบื้องต้นนะคะส่วนเบื้องต้นก็อย่าไปเป็นเบื้องปลายนะคะจงอยู่เสมอตัว นะ เป็นความเชื่อ ต่อไปเรื่อยๆชั่วลูกชั่วหลานนะคะสั่งสอนกันนะคะ วันนี้ธัญญาก็ จบของบทมัทธิวก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราร่วมกันอ่าน แสวงหากันจนถึงบทสุดท้ายของ มัทธิว นะซึ่งมีแค่ยี่สิบข้อและคราวหน้าเราก็มาแสวงหาต่อ กิตติคุณของพระองค์ที่บทของมาระโกในบทต่อไปนะคะ อ่ามาร้องเพลงกันสรรเสริญพระเจ้าก่อนที่จะ แยกย้ายกันไปทำภารกิจส่วนตัวกันนะคะ บทเพลงสรรเสริญ Praise of the Lord บทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ในภาคภาษาอังกฤษนะคะธัญญาก็จะ เปิดนะ ขอเปิด แล้วเราก็ร้องกันเลยนะคะยากนิดนึง Lord, in the grave he lay, Jesus my Savior, waiting the coming day, Jesus my Lord. Up from the grave he arose, with a mighty triumph his foe. He arose a victor from the dark domain, and he lived forever with his sin to reign. He arose, he arose, hallelujah, Christ arose. ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ลาไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ